สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับแม่หมอออมมี่นะคะ วันนี้กับหัวข้อช่วงนี้เราที่เปิดผ่านเลื่อนนิ้วผ่านมาเจอคลิปนี้ของแม่หมอนะคะ จะมีเกณฑ์ ได้ใช้คำพูดคำจารุนแรงใส่กันกับคนรักหรือเปล่านะคะ แล้วจะทำให้มีปัญหาบานปลายหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลย เชื่อมั่นในตัวแม่หมอคนนี้ค่ะ และเชื่อมั่นในการ์ดในไพ่ทุกใบในอุปกรณ์ทุกชิ้นที่แม่หมอจะใช้นับแต่นี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูมาเสกกันเลยนะคะสำหรับชาวกองที่1ที่ชอบ หินนะคะ สีเขียวแบบนี้นะคะ กอง1เลือกได้เลยนะคะ คิดถึงหน้าคนรักเอาไว้ว่าช่วงนี้เราจะมีปัญหากันหรือเปล่านะคะ และ2ค่ะ เป็นแบบนี้ค่ะ คิดถึงหน้าคนรักไว้ค่ะ และ3ค่ะ เป็นแบบนี้นะคะ คิดถึงหน้าคนรักไว้เลยว่าช่วงนี้เราจะมีปัญหากับเขาหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ว้าว อันเนี้ย เดี๋ยวคุณจะมีปัญหากับเขาอะเร็วๆนี้นะ ให้ระวังคำพูดให้ดีๆเลยนะ มากๆ เพราะคุณกับเขาจะมีความรู้สึกว่า ทะเลาะกันมานานแล้ว มีปัญหากันมาตลอดเลย จนคุณเริ่มเบื่อ เริ่มเซ็ง ทั้งๆที่มันเหมือนจะดีแต่มันก็ไม่ใช่ คุณจะรู้สึกว่ามันหมดเวลาแล้ว เราควร move on ดีไหม เราควรจะแบบ จบกันดีไหม เงียบๆไปเลย อะไรแบบนี้เลยนะคะ อันนี้ถึงขั้นเลิกลากันเลย ให้ระวังคำพูดคำจาด้วยนะคะ ชาวกองที่1 เดี๋ยวแม่หมอเริ่มสำหรับชาวกองที่2ชิ้นนี้นะคะ จะมีปัญหาไหม อันเนี้ย หากคุณกำลังมีปัญหากันอยู่บอกเลยว่า บางคนน่ะ มีให้ผู้หลักผู้ใหญ่ช่วย มีบนบานศาลกล่าวขอเลยนะคะ ให้ไม่ทะเลาะกันอีก ให้ผู้ใหญ่คอยช่วย อะไรสักอย่างไปทำบุญกันไหม แก้เคล็ดนู่นนี่นั่น บางคนทำแบบนี้นะ ชาวกองที่2 แต่สุดท้ายคุณก็จะให้ต้องระวังอยู่ดีนะคะบางคนถึงขั้นมีเรื่องมีคดีความ มีการหย่าร้างเกิดขึ้นด้วย ให้ระวังนิดนึงเนาะ อันนี้นะคะ มันมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่พยายามนะ แต่มันไม่ค่อยสำเร็จนะคะ ให้ระวังการทำผิดข้อตกลงกติกากันนิดหนึ่งด้วยนะคะ อ่ะ ชาวกองที่3กองสุดท้ายค่ะ ชิ้นนี้นะคะ จะมีเรื่องกันหรือเปล่า ช่วงนี้คุณเองอะ มีแต่คิดอยากเร่งวันเร่งคืนเลย นับวันเลย นับวันถอยหลังที่อยากจะชวนคนรักไปเที่ยว หรือมีเกณฑ์ที่แบบรออยู่นะ ที่อยากจะได้โอกาสดีๆจากเขา ให้เขาให้โอกาสคุณ อาจจะเคยทำผิดทำพลาดอะไรไปแล้ว คุณอยากให้เขาให้โอกาสคุณมากๆ คุณรอวันเวลา อาจจะบางคนน่ะ รอปีมงปีใหม่ รอวันครบรอบ รอวันเกิดก็ได้นะคะ ที่จะพาเขาไปอะไรแบบนี้ คุณจะได้มีเกณฑ์ได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆร่วมกัน หรือจะได้ออกเดินทางท่องเที่ยวด้วยกันนะคะ อ่ะ โอเค ประมาณนี้นะคะ ตรงไม่ตรงให้ทุกคนรอดูก่อนเนาะ แล้วก็มันเป็นแนวทางนะคะ ทุกคนดูแล้วอย่าเพิ่งเครียดหรือคิดมาก ให้ เตรียมตัวตั้งรับแล้วป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาพวกนี้ที่แม่หมอดูให้จะดีกว่า และขอให้ทุกคนหากใครเจอพลังงานดีๆนะคะ ก็ให้รับไปเลยนะคะ หากใครคิดว่าตัวเองเจอพลังงานด้านลบนะคะ ก็เอาทิ้งไว้ตรงนี้ไม่ต้องเอาไปนะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้แม่หมอออมมี่ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ และอย่าลืมนะคะ กดไลค์แอนด์แชร์ให้แม่หมอด้วย กดถูกใจเพจแม่ลูกผูกดวงให้ด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย